เนาะความคิดฮอดคิดถึงนะครับคุณงามความดีนะครับ แล้วก็ คุณแม่ทั้งลำลูกกานะครับในการบ่ได้ไปก็ได้ถามข่าวอยู่นะครับถามข่าวอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกนะครับถามข่าวนำคุณยายนาริตาหรือว่าคุณอาเนี่ยแหละ นะครับแม่ประนอมแม่จันเนาะนะครับนะคุณฮอดคิดถึงเด้อนะครับ สวัสดีครับคุณอำพรรัตน์นะครับ กินข้าวกับกินข้าวกับหยังเนาะตาก้านมาสั่นนะครับ ว่าท่านจักแนวกินอยู่นะครับขันบ่มีแท้ๆก็ขั้นหิวแน่ก็สิทอดไข่ว่าจักล่ะ นะครับกินไข่ได้อยู่แต่ว่ากินไก่บ่ได้เด้อพี่น้อง ไก่ก็มาจากไข่ดอกแต่ว่ามันบ่มีปีกนะนะครับ ก็เลยกินได้นะครับ ปีใหม่น้องของขวัญสวัสดีครับคุณตาก้านนะครับคุณยายนานิตะเต้ยโศกนะครับแม่นล่ะครับ น้ำตาย่อยปกปกกระเต้ยโศกเนาะนะครับ โอ้เสียกันเยอะๆนะคะส่งกำลังใจให้ตาก้านนะครับโอ้ยขอบคุณเด้อนะครับที่ ได้ส่วน เอฟ ซี เนาะนะครับที่ร่วมกันนะครับเขามา รับชมนะครับเพจของตาก้านนะครับเป็นส่วน เอฟ ซี ว่า เสียให้เยอะๆเนี่ยเด้อให้กำลังใจตาก้านมาสนะขอบคุณเด้อนะครับ คนผู้งามเนาะนะครับใส่สุดแดงจุยบ้วยเลยนะครับคุณปนัดดานะครับ จำได้ยี่ดอกแอนเอ้ย <laughs> จำได้อยู่เออฮะซุมื้อนี่ก็คือสีสบายดียี่ดอกเนาะนะครับ สบายดียี่ดอกเจ้าบ่ได้สู่เวียกหนักปานใด เฮ็ดงานเบาๆเบาๆไปนะครับ มีแต่ตาการยังสู่เวียกหนักอยู่ นะครับ นับหนึ่งใหม่กับว่าจักบู <laughs> นะครับ คุณตาก้าน่ารักมากค่ะทักทาย เอฟ ซี กทมนะครับขอบคุณดื้อนะครับฝนตกบ่ครับทางคุณ สวัสดีครับเสด็จพรหมนอกสวัสดีครับคุณตานะครับ <coughs> โอ้เหมือน เอฟ ซี ผมหลายนะครับ อ่านแทบสิบท่านเลยนะครับตอบแทบสิบท่านนะครับ สวัสดีครับคุณนงเยาแสนชัยสวัสดีจ้าตาก้านสวัสดีครับตาก้านเหงาบ่นออยู่ผู้เดียวนะครับ กาว่าเหงาปันใดนะครับ เห็น เอฟ ซี หลายมื้อนี่ นะครับดีใจแห้งบ่เหงาเลยนะครับเซินมีกีกนอนหลับง่ายบ่นอบัดที่นี่นะครับ ตาก้านคือหวีผมแป๊กแถวันนี้นะครับอาบน้ำแล้วไหมพี่น้อง ผมก็ยาวแล้วนะครับเดี๋ยววันไปตัดเสริมรออยู่ เดี๋ยวจะไปตัดผมก่อนวันที่สิบอยู่ดอกนะครับเพราะว่าวันที่สิบนี่เป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันผู้ซอยน้ำกันนะครับ วันที่สิบเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะนะครับวันที่สิบสองก็เป็นวันแม่นะครับ ก็คงจะได้ไปตัดผมอยู่นะครับให้มันชี้ไข่ๆจักหน่อย <laughs> คุณตาคือผมไปกินข้าวกับลูกกับหลานจ้า <laughs> นะครับเมื่อไม่เดี๋ยวให้แพ้วมากก่อนอืมให้แพ้วสั่งอาหารมาให้กินแซ่บๆก่อนนะไปกินกับหลานนะครับไลฟ์สดไปนั่เนาะนะครับ ไปไลฟ์สดกับหลานได้หลายเลยพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็จ้านได้ซ้ำไลฟ์กับหลานอยู่นะครับเพราะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หลายหลายนะครับสวัสดีครับคุณนงเยาแสนชัยนะครับ เอฟ ซี ทางอุดร ทางบ้านเคยตาการนะครับทางบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนละนะครับ ขอรักคืน เอฟ ซี กทมค่ะนะครับอ่า เมืองหลวงของประเทศไทยเนาะนะครับกทมนะครับ นะครับ ได้ยินข่าวว่า ฝนบ่ตกแม่นบ่ครับช่วงนี้ทางกรุงเทพ ครับ ทางเรื่องลูกค้านะครับทางนครที่เรียกไฟก็บ่ตกเลยนะครับมื้อนี้เบิดมื้อบ่ตกแต่ว่าก็มีครึ้มอยู่นะครับ ไก่เศร้าไปหน่อยก็สิดีอยู่นะครับเพราะว่าติดตกติดต่อกันมานี่เป็นสองอาทิตย์แล้วนะครับฝน ตกบ่แห้งพี่น้องเอ้ยตกพอดีจืดพอดีแฉะ นะครับ สวัสดีจ้าพ่อผู้ใหญ่ก้านสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับหลานไส้หน่าเหมือนตาก้านนะครับ อันคิ้วอันสั้นๆแล้วก็คิ้วใหญ่ทั้งหางเด้อจังสิคือนะครับ <laughs> นะครับถ้าคิ้วบ่ใหญ่ทั้งหางสิบ่คือพญาก้านเด้ ตาก้านได้หัวหยังคะ นะครับบ่ได้นะครับ บ่ได้นะครับ เอฟ ซี ก็ถามมานะครับเพราะว่าก็สิคนมักเลขคือกันเนาะนะครับเลขไทยจังซี่ผมก็บอกไป กระสุยพี่น้อง ก็บ่ถูกเนาะ ขอรักคืนกทมฝนไม่ตกเลยร้อนมากมากคนละนะครับ แม่นครับในเมืองนี่มันมันมันอากาศสิร้อนกว่าอยู่ทาง บ้านนอกเข้ายุคนะครับ ผมไปกับบ่ได้อยู่ดนแต่ว่าก็รู้สึกว่าร้อนกว่าทั้งบ้านเฮาแล้วล่ะนะครับ นอนเฝ้าบ้านป้าแจ๋ว บ่ได้มาบ้านจักเทียนะครับแม่นครับ บ่มาจักเทียนะครับ มาในตลกเคยเทวดา เฮ้อ นะครับ ดีครับคุณอภรรัตน์คังนุชผมคือตาการน้องแพรว่าเออแม่นครับ แพรวพ้าวว่า ผมลูกไส้เพิ่น คือผมมีพอนี่แหละว่าซ่านเพิ่นว่าเด้ นะครับ ปานเพิ่นเห็นพอแต่หน่อยได้เห็น <laughs> นะครับ มันว่าผมลูกคนคือผมพยาการมาซ่านนะครับ นะ คือกะดีเนาะนะครับ คือกะดีบ่คือกะดีคือเก่านั่นแหละนะครับพี่น้องเกิดมา ร่วมกันนะครับ หากันแพงกันเนาะ นะครับ เย็นแล้วพี่น้องบ้าง เย็นแอร์แล้ว นะครับอ่ะ ตาการก็ไล่สดกับบ่มี อันแนวอื่นแนวแปลกให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งนี่นะครับก็อันเก่ามองเก่าเลยพี่น้องเฮือนหลังเก่านี่แหละผ้าม่านก็สีเก่าพี่น้อง อ๋อจังไดก็ รับชมคือเก่าแน่เด้อนะครับแต่ก็กดไลค์กดแชร์ให้หลายกว่าเก่า <laughs> นะครับ สวัสดีครับคุณบัวผันนะครับโพเข็มนะครับนี่ก็เพิ่นกับเขามาอยู่เป็นประจำอยู่นะครับผมจำได้นะครับสวัสดีตาก้านนะครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์นะครับหลายๆรอบนะครับเพิ่นเขามาดูสวัสดีดูเนาะนะครับรอขึ้นตาก้านว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับ รักไม่ต้องการเวลาผมว่าผมคือตาการนั่นแหละน้องโตเกียวนะครับ มันคือใหญ่เพิ่นใหญ่เพิ่นเกิดขึ้นมาดังแม่แม่พี่น้องดังเป๊ะเปียตาการนี่ดึงขึ้นเราจ้ะ แต่ว่าโตเกียวนี่ดังโด่งพี่น้องดังโด่งจะออกมาที่แรกเลยนะครับ ตาก้านอยู่บ้านกับไผจ้าอยู่คนเดียวครับ อยู่บ้านคนเดียวนะครับ นะ กะยางมารอตู้รอ นี่แหละพี่น้องโอ้มอเตอร์ไซค์นาริตาตัวนี้ไหม มอเตอร์ไซค์สีขาวนาริตาซื้อมาขี่สามเทียร์พี่น้องเศร้าขี่เศร้า นะครับ จักรยานยนต์เพิ่น ตาก้านอยู่คนเดียวบ่แม่นครับอยู่ผู้เดียวครับใครจะมาเป็นหมู่กับมาเด้อนะครับมันนี้ มานอนเป็นหมู่ตาก้านแน่เด้อมันนี้นะครับ ตู้เสียผ้าสาวตุ๊บตามคนตัวนะครับเฮ้ย มันยิ้มกี้ซี่อยู่เนี่ยยิ่งเขียวอยู่เนี่ยนาริตาหน่อยนะครับ นะ มีภาพมีรูปนะครับ ผู้ที่อยากจากไปก็มีนะครับ อันนี้ก็สามคนนี่ก็ หูพยาการ หูเพี้ยวผ้าหูไม่เทียบ นะครับ นะ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่งเนาะนะครับ ทุกคนสิว่าเคยเห็นแล้วล่ะบ่เบิ่งก็ได้ดอกก็สิว่านะครับอ้าวก็บ่มีแนวให้เบิ่งนี่แหละนะครับจังสิเบิ่งหยังเนาะ นะครับ อันนี้รูปไผ่พี่น้องอาจจะไม่เคยเห็นเนาะนะครับอันนี้รูปพ่อเฒ่าผมเนี่ยนะครับรูปพ่อใหญ่สาย นะครับพ่อไม่ใช่เทียบเนี่ยนี่นะครับรูปนี่พ่อใหญ่สายอ้วนเต็มนะครับนะ แปลกๆนะครับก็ได้เห็นจังสี่ตัวแล้วนะครับ อันนี้รูปแม่นั่งหน่อยได้บาทนี่รูปยายทวดด้วย <laughs> นะครับเออเนาะ รูปยายทวดนะครับแต่ว่าพ่อใหญ่สายนั่นเพิ่นกะ จากโลกนี้เข้าไปตะโดนแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับ พอเทื่อว่าง่ายคือพ่อเฒ่าเพิ่นมันเสียแล้วนะครับเหลือแต่แม่เฒ่านะครับตอน แม่เฒ่าเพิ่นเว้าดูเพิ่นสุขภาพดีแข็งแรงอยู่ดอกนะครับ อยู่ลุงหลงหลานดนอยู่ดอกนะครับเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่มีโรคมีภัยนะครับ อันเลี้ยงเหลืองนี่บ้านหูไผพี่น้องว่า เลี้ยงเหลืองนี่หูพยาการเด้อนี่บวชนะครับ บวชให้คุณแม่บวชให้แม่ผู้ให้กำเนิดนะครับบวชก็บ่โดนนะดอกพี่น้องบวช อ่าบวชเดือนหนึ่งหมดนะครับ หันเกินหันก็บ่ได้นะครับผู้ใหญ่บ้านเขาบ่ให้เกินเดือนถ้าเกินเดือนเพิ่นว่าให้ลาออกว่าซั่น นะครับ บวชกะบวชตั้งพุ่นแล้วนะครับบวชตั้งแต่แม่เทพยั่งอยู่ผลนี่นะครับบวชได้สี่ปีห้าปีแล้วล่ะนะครับ อ่ะก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้หูจักนะครับว่าการบวชเป็นพระมันเป็นแนวใด นะครับลูกผู้ชายเฮาก็ต้องบวชเนาะนะครับหนึ่งก็ได้คัดเลือกทหารล่ะ สองก็ได้บวช นะครับ เพิ่นว่าผู้ชายเฮามีสามแห่ตัวนะครับ แห่หยังแหน่หั่นเพิ่นว่า นะครับ แห่แต่งงานบ่นะครับแล้วก็แห่บวช แห่หนึ่งแห่หยังเนาะบาดนี่เนาะนะครับ ก็ได้จื้อได้สองอันหนึ่งเนาะ <laughs> นะครับ เอฟ ซี ผู้ใดจื้อใดก็บอกให้เด้อนะครับ ป้าเจ๋วบ่มานอนบ้านเลยบ่จ้าบ่ครับบ่นอนอยู่บ้านแพ้วผ้าบ้านหลังใหม่ผลนะครับ นอนอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ สวัสดีครับคุณอมพรรัตน์คังนุช ยายกลับบ้านบ่จ้าตาอยู่คนเดียวแมนครับ ยายกลับบ้านบ่ได้นอนที่ยักเทียดอกนะครับ นอนบ้านคือเก่าคนละนะครับนอนบ้านเพิ่นคนละนะครับ ขานอนที่ก็มีแต่ตาการนะครับนอนนะครับ นะ นั่งขานนั่งแล้วก็ลูกยางเหือแล้วนะครับ ซ้ำเล็กหน่อยเนาะ ไปได้มาได้ย่างได้ดูนะครับ เล็กหน่อยก็ได้ผู้เฒ่าห้อนะครับพนังล้นกับปวดแข้งปวดขา เออมันต้องลูกยางบริหารร่างกายสิเด้นะครับ อยากดูรูปป้าแจ๋วว่าสนะ สวัสดีครับคุณอรไทยนะครับบรรจงจิตนะครับสวัสดีตาก้านน้องนาริตะสวัสดีครับ สวัสดีคุณปราณีนะครับตาก้านนอนกับใครจ้าตาก้านนอนคนเดียวใส่นอนลูกปลาเจียววัดเนาะ เอฟ ซี มาจากเมืองลูกปลาเจียวว่าสันนะครับ ลูกปลาเจียวนี่ครับเพิ่นอยู่น้ำกันนะครับก็แฟนเพิ่นก็นาริตะนี่ครับนี่ นะครับนาริตะอยู่เคิง เป็นลูกคู่ นะครับ โอ้รูปตาการมีสองรูปอยู่ตัวนี้ไหม นะครับนี่รูปหนึ่งนะครับ ตอนเป็นยาคู่ <laughs> ตอนเป็นพระนะครับ คุณโยมอาญาคือพระบวชใหม่แล้วเนาะนะครับพี่น้อง ใครดูแลบ้านให้ตาก้าน ป้าเจ๋ว ไม่อยู่ ป้าเจ๋วไม่อยู่นะครับ แม่แอ๋วครับเพิ่นดูแล ส่วนมากแม่แอ๋วนะครับเพิ่นเป็นผู้ดูแลบ้านให้ นะ เพิ่นดูแลทั้งสองหม่องทั้งสองบ้านนะครับ โอ้ลูกแม่ลูกพระราชินีนะครับเดี๋ยววันที่สิบสองสิงหานี่เนาะเร็วๆเนี่ยครับก็จะฮอด เป็นวันแม่นะครับที่ คนไทยเราทั้งประเทศนะครับได้ ระลึกถึงเนาะนะครับ จัดงานทั้งหน่วยงานภาครัฐก็จัดยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ตาการรออยู่ตอนบวชนะครับ ครับอ่ารอก็ดีขอบคุณด้วยนะครับตะกี้กับพ่อนเถ่าเนาะ ก็สิรอก็เดียวนี้อยู่หันละนะครับ <laughs> นะครับคุณอมพรรัตน์นะครับคุณว่ายายเอ๋วขยันนะท่าน ครับคนหน่อยๆอย่างแป้งเงาแป้งเงาตอนนี้ตัวคนอยู่ดอกแมวก็ได้นะครับมันก็หาเงิน <laughs> ใส่หนีคือกันแล้วก็โมเฮา <laughs> นะครับเนาะนะครับอ่ะสู่กันต่อไปเด้อพี่น้อง เอากำลังใจซอยกันนะครับ อยู่ใสอยู่ใสก็ดีเนาะนะครับได้เป็นมีกำลังใจก็ถือว่าสบายอกสบายใจนะครับ สวัสดีครับคุณตาน้องนาริตะนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีลุงรัศมีประเสริฐนอกสวัสดีตอนแรงๆค่ะคุณตา น้องนาริตะได้ยังกินแรงเนาะนะครับอืม อยากกินแรงนี่น่าจะเป็นไข่นะครับ ทอดไข่ใส่น้ำมันหน่อยๆจักน้อยไม่ต้องทอดแห้งเนาะ เขาคุยก็แซ่บดีอยู่ดอกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเก้สมนะครับสวัสดีจ้าตานะครับ กินข้าวเราบอละไปละ เอฟ ซี ถามตะวันตาการนะครับ เอฟ ซี ท่านกินหลับไปเนาะนะครับกินข้าวนั่นมีข้าวแรงเนี่ยเด้อ แต่ว่าผมวันนี้ผมกินข้าวสวยคำหรอกนะครับ กล้วยกับเบิดหลายหน่วยส่วนนี้จังว่ายังอิ่มดนอยู่ ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงนะครับยานบรรยากาศหิวข้าว <laughs> กินข้าวเนี่ยเด้อว่าสันมันว่านะครับ มาลาดีแสงเพชรพิจิตรฝนตกทั้งวันเลยค่ะนะครับ โอ้ฝนตกอยู่ทางพิจิตรนะครับ ตกตกหนักเนาะนะครับ อัมพรัตน์คางนุชข้าวเหนียวกับไข่เจียวบตะก้านกินแล้วจ้า รออาบน้ำเหมือนเป็นว่า <laughs> เอาเบิ่งตะการเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์ทุกคนจังไปอาบน้ำนะครับ จีบแรงแล้วก็อาบน้ำเนาะ เขาบ่อนนอน นะครับเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวจักหน่อย จักนอนเบิ่งในเด้อการบ้านการเมืองเป็นจังไดนะครับช่วงนี้ นะครับได้นายก คนใดผู้ใดนะครับ เบิ่งข่าวซะก่อนเนาะจังค่อยนอนนะครับ ไม่ได้เห็นบ้านป้าแจ๋วตาก้านมานานแล้วคิดถึงค่ะนะครับคุณพรสุดา พรสุดาเนาะนะครับ นะครับเห็นแล้วเนาะครับหมดเลยเนาะนะครับ นั่งอยู่นี่แหละครับตารางแต่ลุมเนี่ยเรามองนาริตาก็เรียนตะกี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่โต๊ะกินข้าวเนี่ยแหละ นะครับ เกสมมันก็ว่ากินกินแล้วจ้าว่าสันนะครับโอ้ยคือสิแซ่บดอกเนาะนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าจะกินหลายเลยแต่เขาเลี้ยง มันสิอ้วนเพิ่นว่า <laughs> นะครับ โอ้ยคันกินแซ่บบ่อิ่มบ่เศร้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ผมคือกันนะครับคันแซ่บนี่โอ้ยนะครับว่าสิบ่กินหลายก็กินหลายคือเก่านะครับเอาอ้วนแน่ก็ย่างครับเพราะว่าคนเฮามีอายุ นะครับอายุหลายเนี่ยมันก็ต้องมีความอ้วนนิดจักหน่อยนะครับ มันก็ปรับไปเปลี่ยนไปนะครับตามช่วงระยะอายุคนนะครับสิให้ โก้ให้สวยให้เด่นให้เพี้ยวอยู่คือวัยรุ่น มันก็บ่คือแล้วเนาะนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮามีอายุเพิ่มขึ้นนะครับ ป้าแจ๋วกับลุงเคนไปอยู่บ้านนาริตากันหมดเลย จะเรียกน้องตัวเจียวแม่นครับอยู่ปุ่นแล้วนะครับ สมุทรสงครามฝนไม่ตกเลยว่าสันว่าคือกันนะครับกระทั่งเรื่องนกท่านะครับ ฝนบ่ตกนะครับเมื่อนี้ สวัสดีครับคุณอารีรัตน์สวัสดีจ้าตาก้านนะครับสวัสดีครับ <coughs> นะ แล้วในงานภาพพี่น้องยาง ยางวนอยู่นี่แหละพี่น้องไปเบิ่งรูปเบิ่งภาพ นะครับตอนนี้กลับมานั่งแล้ว ครับเบิ่งตาการจะข้าวนอนนะครับ ผู้สิไปอาบน้ำก็ไปในเด้อนะครับ เรียกว่ากินของก็แล้วว่าเป็นตาบได้เนาะนะครับพักผ่อนจักข้าวหนึ่งย่อยอาหารจังค่อยอาบเนาะ นะครับ มีคนเฮ็ดกับข้าวให้กินบอนอตาก้านนะครับ นะครับ กะเฮ็ดไว้อยู่นะครับ เฮ็ดไว้อยู่ดอกนะครับ ทอดไข่นั่นล่ะมั้ง ขอนแก่นฝนตกอยู่จ้านะครับตกแห้งบอนะครับ สวัสดีครับคุณอรไทยนะครับ จันประสานนะครับบ่ไปหาหลานบ่จ้าบ่ครับบ่ทันไปนะครับ เลิกเลี้ยวนะครับเจ้าน้อยก็สิกินข้าวแล้วก็สินอนเท่านั้นนะครับพักผ่อน นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ชลบุรีร้อนมากฝนไม่ตกเลยค่ะเพิ่นว่านะครับนะ กะบ่ตกกะคงสิมีน้ำอยู่น้องเกษตรกรเพิ่นก็คือที่ ซุ่มสิเย็นอยู่นะครับทางคุณ พี่น้องนะครับคงสีได้กรีดยางแล้วฝนบ่ตกนะครับเมื่อในบ้านผมนี่มียางเบิดสุคนเลยนะครับพี่น้อง ตกบ่แห้งจ้าตาก้านมาสั่นฝนตกลิ้นเนาะนะครับ ฝนปีนี้ผมเราว่าบ่ทันแห้งนะครับ ตกดูซื่อๆเด้นะครับตกดูแต่ว่าบ่แห้งจักเที่ยนะครับ ตาก้านนอนข้างล่างเหรอคะ อ่า นอนเทิงคือเก่าครับ ผู้ละนอนอยู่สั่นเทิงพุ่นนะครับ จะเลี้ยวลงมายังเห็นหลายอย่างหลายแนวเนี่ย <laughs> นะครับเคยนอนสูงนะครับ เอฟ ซี ตาก้านจากขอนแก่นด้วยจ้านะครับขอบคุณด้วยนะครับ เอฟ ซี ได้หลายหม่องได้หลายจังหวัดได้หลายอำเภอได้หลายพื้นที่ นะครับ เขาไม่แหละกดไลค์กดแชร์เพิ่มเติมให้ตาก้านเนี่ยเด้อนะครับ ก่อนสิไปอาบน้ำหรือว่าก่อนสิเข้าบ่อนนอนเนาะ นะครับบ่อนเด็กบ่ได้ดอกพี่น้องใกล้สิสองทุ่มนะครับ ผู้ใดซื้อเลขเล่าจักหน่อยก็ลุ้นเลขเล่าซะแล้วเนาะนะครับขอให้ถือเด้อ เอฟ ซี ท่านใดซื้อเลขเล่ามื้อนี้ขอให้ถือนะครับ แต่ว่าตาการบ่ได้ซื้อนะครับมื้อนี้ งดซื้อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันบ่หมานนะ อยากเบิ่งคลิปไปหาเก็บเห็ด เห็ดหยัง คือว่าเห็ดแหม <laughs> เห็ดแหมตาก้านว่าซั่นว่าอยากเบิ่งคลิปไป หาเก็บเห็ด โอ้บอกเพิ่นเก็บเห็ดผมม่อนไปจักเที่ยเลยพี่น้องปีนี้ ท่านไปจ้าเที่ยขั้นอยากก็ซื้อเอานะครับซื้อมากิน แค่นี้เขาก็ซื้อเอากินเที่ยนึงสองเที่ยแล้วมันก็มันก็เปิดก็บ่ยากหรอกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เห็ดปวกออกเด้อนะครับ ลูกน้องซาน้องสีผมเมื่อคืนไปไต่มาได้สองโลว่าซั่นนะครับ เนี่ยสองโลมันว่าแกงแซ่บแซ่บมาซอยหวานดีว่าสันว่ามาบอกอ่างอยู่ นะครับก็แสดงว่าเห็ดปวกสิออกแล้วเนาะนะครับในช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี ผู้ใดดู ผู้ใดเคยได้อยู่หม่องใดก็ไปเบิ่งในเด้อนะครับเพราะมันเห็ดสาบหลากอยู่บ่เนาะ นะครับ สวัสดีครับคุณณัดดาแสนสุขนะครับพ่อผู้ใหญ่คือรีวิว เมรุให้เบิ่ง อีกเนี่ยจ้าใกล้สิแล้วนี่พี่น้องมื้อนี้พ่อผมไปแวะคุยกับสร้างเพิ่นนะครับเพิ่นว่าอีกบ่เกิน สี่ห้า มื้อ นะครับเพิ่นก็สิแล้วเพิ่นก็สิเบิกเงินเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับอืม นะครับเอาก็ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับบางคนก็โอนเงินเข้ามาให้ ก็มีนะครับมาซอยกันสร้างนะครับเพื่อภาพมันก็ได้ลงไล่ลงยังไปเนาะ นะครับทางคณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้ไปเปิดบัญชี นะครับ ในการสร้างเมรุ นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อชุมชนเนาะนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับทุกคนหลีกบ่ได้หรอกนะครับต้องไปหันเบิดเนาะ นะครับแต่ว่าก็ไปคนละเทียไปบ่พร้อมกันดอกนะครับเป็นจุดจบของมนุษย์เฮา นะครับ บอกสู่กันฟังเนาะนะครับพี่น้อง โอ้จังน้อยก็สิได้ ในล่าพี่น้องล่า เอฟ ซี แล้วนะครับ โอ้คุณการเวลา เหมือนนึก การเวลาไม่โอ้ การเวลาไม่หวนคืนนะครับราคาประมาณเท่าไหร่เมรุที่สร้าง หกแสนสี่หมื่นนะครับ หกแสนสี่หมื่น นะครับ ตกลงกัน อ่าว่าคุณเมรุนะครับมันก็มีหลายรูปหลายทรงนะครับแบบ มันมีหลายแบบหลายราคานะครับพี่น้อง แบบสามแสนสี่แสนก็มีนะนะครับแต่ว่าก็ถือว่า มันก็บ่เป็นตะเบิงปานใดนะครับก็เลยเอาแบบว่าที่เป็นตะเบิงแน่นั่นแหละนะครับ ก็เลยราคาหกแสนกว่าบาทนะครับหกแสนสี่หมื่น นะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับที่ได้สมทบทุน ในการสร้างเมรุนะครับของบ้านหินเหล็กไฟ นะครับ ป้าป้าแจ้วนะครับ ได้ไปหาหลานที่ตาก้านไม่ได้ไปครับเดี๋ยวมือ จังไดมือผมก็สิไปหาหลานให้ได้นะครับมือนี้ นะครับ แต่ว่าก็ ก็มีงานอยู่นะครับแต่ว่าก็สิไปได้นะครับมือนี้เทิงงาน อ่า ทราบภารกิจศพพร้อมเนี่ยนะครับบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับเพิ่นก็มีซ่องขาวดำมากนะครับมืออื่น นะครับเพิ่นไป เมรุนั่นแหละนะครับเดี๋ยวทางการก็จะไปร่วมงานช่วงบ่ายโมง นะครับมืออื่นนะครับ ก็มีงานอยู่นะครับสองงานอยู่มืออื่น นะครับ ดีใจนำชาวบ้านเนาะจ้าเนาะเพิ่นว่าในที่ ในที่สุดด้วยความร่วมมือหลายๆฝ่ายสุดท้ายก็สำเร็จชื่นชมทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็ นะครับก็ถือว่า ให้ ดีใจนำชาวบ้านเพิ่นว่าในความร่วมมือหลายๆฝ่ายว่าซั่นนะครับอืมนะครับนะ หลักๆก็คือ แค่บ้านนี่แหละนะครับ เสริมมากอะฝ่ายศิลปินนะครับลูกหลาน แล้วก็ เอฟ ซี นี่แหละนะครับจึงประสบความสำเร็จ นะครับ สวัสดีครับเจ้บุญเจ้าเก่านะครับ น้องต้าน้อง น้องดังหรือน้อง คังเนี่ยนะครับอ่านผิดขออภัยเด้อนะครับสวัสดีตาก้านค่ะนะครับสวัสดีครับนะครับตาก้านขอสวัสดีนะครับ เสียโจไอศครีมผมก็เงียบแท้นะครับช่วงนี้เนาะนะครับ ครับลูกค้าลุงสีของตาการเป็นไดนอนะครับทางอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ คุณทวัชชัยเกียรติวรกุลนะครับเพิ่นซื้อลุงสีของผมเป็นสีเขาดีดีพี่น้อง สีเขางามเลยห้ามหลายเพราะว่าลูกค้าผู้อึดประสันเพิ่นว่านะครับอ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดดูผู้ใดมันนะครับบ่มีลุงสีอยากได้นะครับไปเพื่อเป็นการลงทุนเนาะ นะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาพร้อมหมดละนะครับ สีขาวงามงามเลยห้ามหลายนะครับพี่น้องมีความสนใจอยากได้ติดต่อมาเด้อนะครับ หลายรุ่นหลายราคานะครับเพราะ เอฟ ซี ซื้อแล้วแต่การลดราคาพิเศษให้นะครับ เอากำไรหน่อยๆนะครับ บอกกำไรหลาย สวัสดีครับคุณ สังวานบอกนะครับสวัสดีคุณตาก้านที่เขาแรงหรือยังจ่ายังบ่ทันได้กินอยู่นะครับ หน่อยอุบลสวัสดีตาก้านกินข้าวกับหยังจ้า สีเป็นทอดไข่เด้อนะครับเขาแรงมัน กินข้าวกับทอดไข่ นะครับ สวัสดีครับคุณนัดดาแสนสุขมานี่คือรอแท้พอคุณใหญ่นะครับ รออยู่นะครับ ว่า วันแรกมันแหงรอนะครับรอหินลงสีนะครับอ่ะบอกเรียนเนาะนะครับบอกหยอกกัน นะ นะครับ เป็นไหนเนาะพี่น้องผู้ที่เฮ็ดคลิปเลี้ยวนะครับใกล้จะ ประสบความสำเร็จใกล้สิได้รับผลประโยชน์ให้อย่างน้อยนะครับ ก็เป็นตาที่ตัวนี่พี่น้องบางคนก็มีอายุหลายแล้วเนาะนะครับ ผู้ลางคนก็ไหว้กันนะครับ เอ้ยเฒ่าปานยังเฮ็ดอยู่ของสิก็มีนะครับโอ้ยเฒ่าก็มีหัวใจอยู่นะครับพี่น้องเนาะ ก็คือบรรยากาศนี่ล่ะก็จะคุยกับ เอฟ ซี อยากทักทายนะครับกับลูกกับหลาน ก็ดีนะครับโลกโซเชียลได้เห็นกันนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลก็เห็นเบิดนะครับ ผู้ลางคนประเทศเลี้ยวนะครับคลิปเลี้ยว โทรศัพท์บ่ดีโทรศัพท์บ่เท่มันก็ซื้อใหม่หมดเด้นะครับ ผู้บ่มีเงินก็ยืมมานะครับเอาจังไดก็เฮ็ดให้มันได้คืนเด้อนะครับมันได้ค่าโทรศัพท์คืนอย่างน้อยๆก็ดี นะครับ เอากำลังใจซอยเนาะนะครับเพิ่นว่ามันลงซะเด้ มันส่งการบ้านกันมื้อเช้ามื้อแลงเพิ่นว่ามื้อนึงให้ส่งจักคลิปก็ สามคลิปสี่คลิปตามผมได้ยินเขาเจ้าบอกกันว่านะครับ บ้านผมก็เฮ็ดหลายพี่น้อง เฮ็ดหลายคนในคลิปเลี้ยวนะครับแต่ว่าก็บ่ทันมีผู้ใด เหรียญได้เงินจักคนดอกนะครับเพราะว่าเพิ่งสิเฮ็ดบ่ทันได้โดนนะครับบ่ทันได้ผ่านจักคนนะครับ ครับในช่วงนี้เนาะนะครับอ่า ผมก็จะขออนุญาตเด้อนะครับลงคลิปนะครับสิไปกินข้าวก่อน นะครับ เอฟ ซี ผู้ว่กินก็ไปกินคือกันเด้อนะครับผู้กำลังสิไปอาบน้ำก็ไปอาบน้ำซะเด้อนะครับมันสิเดึก นอนเดึกหลายยามมื้อเช้าสิบ่อยากลุก นะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกหม่องทุกวันทุกสถานที่นะครับที่ได้เข้ามา การรับชมนะครับขอบคุณทั้งผู้กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทั้งผู้บ่กดก็ขอบคุณคือเก่านะครับ มื้อนี้เพิ่นพรกดให้นะครับมื้อต่อๆไปเนาะนะครับเพิ่นก็คงสิกดให้นะครับขอบคุณเบิดทุกคนเบิดทุกหม่องทุกบอน นะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าเด้อนะครับขอให้ เอฟ ซี จงนอนหลับฝันดี นะครับ ฝันดีๆตีเลขแม่นๆนะครับวันที่สิบหกขอให้ถือรางวัลที่หนึ่ง นะครับอ่ะส่งมาลำด้วยน้ำกันพี่น้องสวัสดีครับ